สวัสดีครับ ชื่อพี่ชฎิลนะครับ พี่เป็นอาจารย์สอนที่ครับ <laughs> อาจารย์ติดจากที่เนี่ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ สวัสดีครับ พี่ชื่อพี่ชฎิลนะครับ พี่สอนที่ House of Griffin นะครับ เป็นครู IELTS SAT แล้วก็ GED Social Studies ครับ จบจากคณะศิลปศาสตร์ครับ เอกอังกฤษอเมริกันศึกษา หรือรู้จักในชื่อก็คือ BAS นะครับ British and American Studies ครับ ตัวพี่เนี่ยชอบภาษาประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม แล้วก็การเมืองครับ แล้วทีนี้เนี่ยตอนที่พี่หาคณะเรียนเนาะ คณะนี้ตอบโจทย์ที่สุดเลยเพราะว่ามันมีครบทุกด้านเลย แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยพี่ชอบประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็ประเทศสหราชอาณาจักรด้วยครับ ซึ่งแบบคณะเนี้ยเขาจะโฟกัสไปที่ 2 ประเทศนี้อยู่แล้ว พี่ชอบศึกษาพวกแบบแนวคิดปรัชญาประวัติศาสตร์ เนื้อหาที่เขาสอนเนี่ยมันลงลึกไปในเรื่องของแบบการวิเคราะห์ ไม่ว่าจะเป็นแบบในด้านของเนื้อหาและเนื้อหาทางวิชาการ หรือว่าพวกประวัติศาสตร์ หรือไม่ก็พวกการเมืองครับมันทำให้พี่ได้เห็นหลาย ๆ มุมของแบบคนหลายประเภทด้วยนะ ได้เอาความรู้พวกนี้ไปใช้ในชีวิตจริงในเชิงแบบการคิดวิเคราะห์ครับมันเลยแบบตอบโจทย์มาก จุดแรกเลยก็คือจริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ได้อยากเป็นครูเลย แต่ว่าอาชีพแรกที่เราทำเนี่ยคือครู เพราะว่าเราติวเพื่อน ตอนก่อนสอบแบบสอบกลางภาคสอบ midterm อย่างเงี้ยปรากฏทำไปทำมาเนี่ยมันติวทั้งปีเลย รู้สึกตัวอีกทีนึงก็คือมันเป็นอาชีพไปแล้วเพราะเราเก็บตังค์เพื่อนด้วย สไตล์การสอนของพี่เนี่ยจะมุ่งเน้นเข้าเป้าเลยก็คือ เราจะนั่งคุยกับนักเรียนก่อนว่า เอ้ยเขาอยากเสริมตรงไหน ตรงไหนที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้จริงๆเนี่ยแล้วเราจะพาเขาอะไปดูตรงจุดนั้นเลย ถึงแม้ว่ามันจะแบบอาจจะเป็นทุกเรื่องก็ได้ก็ดูทุกเรื่องไปเลย ถ้าเกิดเป็นแค่บางเรื่องเนี่ยพี่อาจจะโฟกัสแค่นั้น เพราะว่าเราจะเสริมในจุดที่เขาควรจะเสริม แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเขามีปัญหาค่อนข้างแบบซีเรียสแบบเรียนเท่าไหร่รู้สึกว่ายังไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่จะเป็นเพื่อนของเขาเองแบบนั่งคุยกันเลยว่าปัญหาคืออะไรแล้วก็เราทำไปด้วยกัน มานั่งดูด้วยกันเลยดีกว่า สมมติว่าแบบเราไม่เข้าใจโจทย์ข้อนี้เรามานั่งดูละเอียดเลยว่าทำไมมันพูดอะไรบ้าง ไม่ต้องมองเขาเป็นโจทย์ก็ได้นะ เหมือนมองเขาเป็น let's say ว่าเป็นปมเชือกแล้วกันเนอะว่าแบบเออมันมัดยังไง เราจะคลายปมยังไงอย่างเงี้ยแล้วค่อยดูไปด้วยกันแก้ด้วยกันอย่างเงี้ยนั่นแหละพี่ว่าทางออกที่ดีที่สุดเลย
พี่ชฎิลมีวิธีอะไรที่ทำให้น้องสามารถผ่าน Social Study ไปได้บ้างคะ
ทำใจครับเอ้ยไม่ใช่ มีวิธีทำไงเหรอ บอกเลยว่ามีนะ ข้อสอบโซเชียลเนี่ย ถ้าเราลองสังเกตดีๆนะครับ ตัวคำถามเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโจทย์ใน commercial book ในข้อสอบ GED Ready นะครับ หรือแบบฝึกหัดที่เราเห็นเนี่ย ตามที่เขาจัดมาให้เนี่ย ข้อสอบมีแนวทางหรือ pattern นะครับ ถ้าเราสามารถปรับตัวเองเข้ากับแนวทางหรือ pattern ได้เนี่ย เราคาดเดาคำตอบล่วงหน้าได้นะว่าคำตอบแบบเนี้ยจะเป็นคำตอบที่เขาไม่เอาในข้อแบบนี้ หรือว่าเขาจะเอาในข้อแบบนี้ได้ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงแบบกำลังเตรียมเข้ามหาลัยพอดีเนอะพี่บอกเลยว่าแบบหลายๆคนน่าจะรู้สึกแบบสับสนอยู่ใช่ไหมแล้วก็รู้สึกกังวลแบบ nervous มากๆเนอะบอกเลยว่าถูกแล้วนะครับในทางที่เรากำลังไปสู่ขั้นต่อไปเนี่ยและไปทางแบบในทางที่ดีขึ้นด้วยนะ มันรู้สึกไม่สบายใจหรอกแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นกังวลแน่นอน 100%สิ่งที่พี่แนะนำได้เลยก็คือเดินต่อไปอย่าหยุดนะครับพอไปถึงจุดนั้นแล้วอ่ะเราจะเข้าใจเองว่าเราทำถูกเราเลือกถูกแล้วก็เราไม่เสียใจทีหลังแน่นอน ถ้าเกิดน้องๆ คนไหนรู้สึกกังวลว่า เอ้ย อยากเสริมคะแนนตรงส่วนนี้ อยากแบบเข้าใจเนื้อหาบางอย่างมากขึ้นนะครับ พี่เชียร์เลยนะ มาเรียนกับพวกพี่นะครับที่ House of Griffin นะครับ ที่นี่เนี่ยเราไม่ได้เป็นแค่ติวเตอร์นะ เราเป็นพี่ เราเป็นเพื่อนนะครับ เรานั่งคุยกับพวกเราได้ เรามาช่วยแก้ปัญหาด้วยกันได้ครับ แล้วก็แน่นอนพี่บอกเลยว่าน้องเล็งเป้าหมายที่ไหนไว้ ไกลแค่ไหนเนี่ย เราเดินไปถึงด้วยกันแน่นอน